กิจกรรม ชื่อว่าเตรียมพบ นะฮะสัตว์เลี้ยงใหม่ มาวันที่ 12 พฤษภาคมนะครับในเพจ Official ยังไม่มีการแจ้งอะไรนะครับ แน่ๆครับกำลังทำโปสเตอร์อยู่ผมเชื่อเลยตอนนี้นะ เดี๋ยวคงมีครับตอนเรา stream วันนี้แหละผมว่าเดี๋ยวคงมีแน่ๆครับ1,000,000%นะฮะเชื่อว่าอย่างนั้น ในแง่ของการแจ้งข่าวสารนะครับของกิจกรรม ใหม่ นะฮะเตรียมพบสัตว์เลี้ยงใหม่นะฮะ ก็หน้าจอมันจะเป็นอย่างเงี้ย นะครับยืมรูปมาจากสมาชิกนะครับ day 1 day 2 day 3 day 4 day 4 day 5 day 6 day 7นะครับครบ 7 วันนะครับกิจกรรมอยู่มาตั้งแต่วันที่5นะครับเห็นไหมว่าตั้งแต่วันที่ 5 ถึงวันที่ 11 ก็คือ 7 วันพอดีนะครับซึ่งตอนนี้เอาออกไปแล้วนะครับ day 1เนี่ยก็จะแจกตัวแพ็คเลือกนะครับตัวจับสัตว์ นะฮะ2อันแล้วก็เพชรชมพู 1,000 day 2 ก็ประมาณนี้ T4 5 6 7นะครับ login นะครบ 7 วันได้ gift ตามรูปเลยนี่ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็กิจกรรมเริ่มวันที่5ถึง11 นะ ใครที่พลาดในการ login นะครับ จะสามารถซื้อ นะครับเหมือนอารมณ์ VIP แหละ เช็คอินย้อนหลังได้อะไรประมาณนั้น ไม่มีอะไรนะคำอธิบายก็คือเกี่ยวกับกิจกรรม login 7 วันอย่างเดียวเท่านั้นเลยนะครับ เพราะว่าที่เขาออกไปอ่ะเพราะว่าอันนี้เว้ยเพราะว่าตรงรูเนี่ยแหละ ตรงกฎกติกากฎกติกาเนี่ยแหละนะครับ ที่มันเขียนคำว่า there will be an update on 12 May ป่ะ คือผมว่า มันยังไม่ คือมันมาแน่ๆแหละเนี้ยเดี๋ยวคงมาครับ แต่เอาออกไปก่อนเนื่องจากว่ามันยังไม่มีการประกาศเกี่ยวกับ ตัวกิจกรรมใหม่ที่จะเข้ามาในวันที่ 12 พฤษภาคมที่ตอนแรกเนี่ยวันที่ 12 เนี่ยมันจริงๆแล้วมันควรจะต้องเป็นตัวในแง่ของตัวเปลี่ยนอาชีพ ก็คือ switch class แบ่งใจไว้สัก 50 ด้วยอันเนี้ยเห็นไหม The multi job function will be added into นะครับ on May 12 นะครับก็คือวันที่ 12 พฤษภาคมนะเรื่อง multi job function หรือ switch class ได้นั่นเอง ซึ่งไม่ชัวร์เหมือนกันว่าจะมาจริงหรือเปล่านะก็ต้องรอดูเพราะว่า ไอ้ รูปเนี้ย ที่ไอตัวกิจกรรมเนี้ย ที่มันจะเอาเข้ามาตัวจับสัตว์เลี้ยงเนี่ย สัตว์เลี้ยง patch ใหม่ 2.0 เนี่ย นะครับ ก็วันที่ 12 พฤษภาเห็นไหม และทีเนี้ยมันผมว่านะมันน่าจะแบบแจ็คพอตแตกอะแล้วแบบมันไม่ได้คุยกันเกมแม่งอยากอัปเดตวันที่ 12 เรื่องสัตว์เลี้ยงใหม่มา dev อยากอัปเดตตัวเพจ Official หรือตัวโปสเตอร์มันยังไม่มีการอัปเดตหรือยังไม่ได้มีการแก้ไข นะครับ ฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยว คนมันจะเข้าใจผิดกันว่าเอ๊ะ12เนี่ย มันจะเป็นอะไรกันแน่ ระหว่าง Switch Class หรือว่าสัตว์เลี้ยงแต่ที่แน่ๆผมว่าค่อนข้างเอ็นเอียงไปทางสัตว์เลี้ยงนะ เพราะว่ามันมีการอัปเดตโปสเตอร์สัตว์เลี้ยงมาเรื่อยๆนะตั้งแต่ golem Bigfoot ไม่ใช่บิ๊กฟุตไอตัวหมีขาวนะ ซึ่งอันนี้ค่อนข้างชัวร์แต่รอผมว่าน่าจะต้องรอตัวโปสเตอร์นะครับของ Official หรือของเกมที่ทำให้เสร็จเนี่ย แล้วอัปเดตลงเพจก่อน แล้วก็จะได้ตามด้วยอันนี้มานะ ผมว่าอย่างนั้นนะ เดี๋ยวคงมีแล้วแหละไอคอนนี้ตอนแรกมันมีแล้วนะตอนนี้มันเอาออกไป นะครับ ซึ่งถ้าไม่มีในวันนี้ใครที่รับไปวันนี้ก็คุ้มเลยนะ คุ้มเลยอะใช่แหละองุ่นเนี่ยเท่าไหร่ มันมีองุ่นด้วยปะ30,000อ่ะใช่ไหมแพ็คเลเวล2ฮะแพ็ค2ว่า แพ็ค2มันมีองุ่นถูกปะ มันแจกแพ็คนี้นะ แพ็คเลือกตอบโต้สัตว์เลี้ยง2ถูกปะ ในรูปอะเนี่ยแพ็คตอบโต้สัตว์เลี้ยง2 30,000นะ2อัน60,000นะเฮ้ย คือแบบเยอะนะจะแสนครึ่งแสนแล้วนะครับ ฉะนั้น เอามานะ ต้องเอามานะ วันนี้ถ้าไม่เอามาวันนี้นะ แตกนะ <laughs> แตกนะ ROX เอาแย่เหรอชอบทำอะไรให้มันมีความเหลื่อมล้ำเสมอเลยนะ <laughs> ชอบทำให้มันมีดราม่าตลอดทั้งที่จริง ๆ มันไม่จำเป็นต้องทำอะไรแบบนี้เลยนะ มันทำง่ายมาก คือคุณก็แค่กองก่อน แล้วคุณก็จะค่อยอัพแล้วอัพคุณคุยกันก่อนให้มันเรียบร้อยไม่ให้จะเอาเข้ามาแป๊บแล้วเอาออก เอาเข้ามาแป๊บแล้วเอาออกเนี่ยกี่รอบแล้ว ตั้งแต่เติมเงินใช่ไหมแพ็คเติมเงินพัฒนา อัปเกรดซื้อได้ไม่จำกัด unlimit เอาเข้ามาตอน8โมง9โมง10โมงเอาออกชั่วโมงเดียว ซื้อแล้วก็ rollback กลับอีก โอ้โห ไอ้นี่ก็เหมือนกัน เดี๋ยวรอดูครับ ผมว่า เดี๋ยวคงเอาเข้ามาแหละนะ ใครที่ได้ไปแล้วก็โชคดีนะ ใครที่ยังไม่ได้ก็รอลุ้น นะฮะว่าเขาจะเอาเข้ามาอีกทีกี่โมง เมื่อไหร่อย่าเพิ่งนอนแล้วกัน <laughs> เอาเข้ามาตอนเที่ยงคืนก็อย่าเพิ่งเผลอหลับไป โอเค <laughs> เดี๋ยวเชฟลง stream ไอคอนก็กลับมาเชื่อผม
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ฝากติดตามและกดกระดิ่งด้วย Tticc และที่ขาดไม่ได้ผู้สนับสนุนเบื้องหลังทุกคนที่ให้ผมได้ทำคอนเทนต์ในทุกวันนี้ ขอบคุณครับผม